สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะพาไปทำเต้าหู้ไข่ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองกับไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ นี่นะคะ หนูจะใช้เป็นถั่วเหลืองแบบที่เราซื้อมาเป็นซองนะคะ ถั่วเหลืองแท้ 100% เลยนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำไว้นะคะ ให้เขาพองตัวเหมือนทำเต้าหู้นะคะ เหมือนที่หนูทำคลิปน้ำเต้าหู้ไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็กรองน้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำเขาค่ะ เดี๋ยวเราไปกรองนะคะ กรองผ้าขาวค่ะ เอาแต่น้ำเขานะคะ สองทบเลยนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบเหมือนนมถั่วเหลืองเลยนะคะ แต่เราใช้เป็นถั่วเหลืองแท้ๆปั่นเอานะคะ เหมือนปั่นน้ำเต้าหู้ เดี๋ยวเราไปทำเอาไข่นะคะ ไข่มาใส่นะคะ อันนี้คือ ใช้แทนนมถั่วเหลืองได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ ไก่สดเลยนะคะ ตีลงไปในนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำถั่วเหลืองของเรานะคะ ตีลงไปเลยค่ะ วันนี้หนูใช้ 3 ฟองนะคะ หนึ่ง แล้วเราค่อยๆตีนะคน คนเรื่อยๆค่ะ คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าใครมีตะกร้อก็ใช้ตะกร้อตีก็ได้ค่ะ พอดีวันนี้หนูยังไม่ได้ซื้อมาเลยนะคะ วันนี้หนูใช้เป็นส้อมนะคะ ตีไปทางเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ให้เขาเป็นฟองเยอะนะคะ เดี๋ยวเราเอาผ้าขาวบางมากรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำเขานะคะ เพื่อที่จะเอาไข่ขาวเอา ที่เขาไม่ละเอียดเนี่ยค่ะ เอาออกนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ถ้าใช้ผ้าขาวบางแบบจะรอบเดียวได้เลยนะคะ จะมีเศษไข่ขาว เศษอะไรที่เขา ไม่เนียนออกเนี่ยนะคะ เป็นไข่ขาว นี่นะคะ เนียนเลยนะคะข้างล่าง นี่ค่ะ นี่นะคะ เนียนเลยนะคะ พยายามอย่าให้เขาเป็นฟองอากาศนะคะ ให้เนื้อเนียนๆไข่ ที่เหลือข้างในผ้าขาวก็จะเป็น เศษไข่ขาวที่เขา ไม่รวมตัวนะคะ ต้องกรองนะคะ ถ้าไม่กรองเนื้อ เต้าหู้จะไม่เนียนนะคะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้หายหยด และนี่ก็จะเป็น พวกไข่ขาว <laughs> นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ บรรจุให้มันคล้ายๆ เต้าหู้ปลาที่เราซื้อมานะคะ เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถุงกันนะคะ แล้วเราไปนึ่งค่ะ นี่นะคะเป็นถุง พลาสติกธรรมดานะคะ ถุงร้อนนะคะ นึ่งได้นะคะ หนูเอามาซีลเป็น มีเครื่องซีลอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะซีลเป็น แท่งยาวๆ คล้ายๆกลมๆนะคะ คล้ายๆเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ถุงที่เราซื้อมานะคะ เต้าหู้ไข่ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ มัดเอายางมัดปากถุงค่ะ นี่นะคะ มัดปากถุงก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ค่อยใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ เด้งดึงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปน็อกนะคะ น็อกในน้ำเย็นเลยนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ เอาน้ำใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ เย็นๆเลยค่ะ นะคะ เนื้อเด้งดึงๆๆเลยค่ะ อาจจะมีฟองอากาศหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูใช้ส้อมตีเนาะ แต่ถ้าใครใช้เป็นเนี่ยข้างล่างจะเนียนเลยนะคะ เหมือนเต้าหู้ที่เราซื้อมาเลยค่ะ แต่นี้เราทำกินเองก็สบายใจดีเหมือนกันนะคะ พี่ๆนี่ทำกันได้นะคะ เดี๋ยวเอาไปต้ม ต้มจืดต้มอะไรทานเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำได้ <laughs> ได้อยู่นะจ๊ะ ใช้ได้เลย แช่ไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ลองทำกันดูได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้เป็นถุงเล็กค่ะ มันเหลือ น่ารักเชียว นี่ ฝากพี่ๆด้วยนะคะ ช่องน้อยๆ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ๆ นี่จ้ะ วันนี้เนื้อยังไม่เนียน เพราะว่าหนูใช้ส้อมตีค่ะ แล้วมีฟองอากาศ นี่ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะ แต่ก็ออกมาใช้ได้นะคะ เอาไว้ต้มจืดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าหนูทำคราวหน้าหนูจะลองลงให้ดูใหม่นะคะ เนื้อเด้งๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยค่ะ เด้งๆเลย เอามาต้มจืดใส่ตำลึงใส่หมูสับอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่นะคะพี่ๆ เนี่ย หนูลองไปต้มจืดดูนะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ตอนแกะต้องมือเบาๆนะคะ นี่ ได้อยู่นะคะ